ครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคการดูแลหลุมสิวแบบแอ่งหรือว่า Rolling acne scar มาฝากกันครับผมลักษณะหลุมสิวแบบแอ่ง Rolling scar เนี่ยเป็นลักษณะที่พบได้บ่อยแล้วจะทำให้เกิดเรียกว่าความดูไม่สวยงามเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นแผล rolling เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะมากกว่า สี่ถึงห้า มิลลิเมตรแล้วจะทำให้ มีการเป็นแอ่งมีความเป็นคลื่นไม่สวยนะครับผมสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยเกิดจากมีการดึงรั้งของพังผืดที่ข้างล่างนะครับหรือที่ว่า fibrous band นะครับผมซึ่งพังผืดเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้มันดึงรั้ง พังผืดจะดึงรั้งผิวชั้นบนนะครับดึงลงไปทำให้ดูเป็นลักษณะเป็นแอ่งลงไปนะครับโดยส่วนมากผิวข้างบนเนี่ย จะมักจะปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าการอักเสบเนี่ยจะเกิดในชั้นผิวชั้นลึกนะครับตั้งแต่เขาเรียกว่ารูเปิดของ sebaceous gland ที่เรียกว่า infundibulum ดังนั้นเนี่ยการอักเสบที่เกิดจากที่ทำให้เกิด rolling scar เนี่ยมักจะเป็นการอักเสบ ที่เกิดในชั้นลึกนะครับเช่นสิวอักเสบเยอะๆอะไรต่างๆทำให้เป็นพังผืดดึงรั้งลงไป จากสาเหตุหลักนะครับก็เกิดจากการพังผืดหรือว่า fibrous band ซึ่งดึงรั้งลงมาซึ่ง fibrous band เนี่ยอาจจะมีได้ตั้งแต่ชั้นตื้นจนถึงชั้นลึกได้เลยนะครับดังนั้นการรักษาหลักก็คือการตัดพังผืดนะครับซึ่งมีหลายเทคนิคเลยการตัดพังผืดหรือที่ว่า Subcision เนี่ยนะครับถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยก็จะใช้เป็นเข็ม no core นะครับผมมีตั้งแต่เบอร์สิบแปดซึ่งค่อนข้างใหญ่นะครับปลายเข็มนี้จะเป็นลักษณะใบมีดตัวนี้ก็จะใช้การตัด ลงไปทั้งชั้นตื้นชั้นลึกอะไรต่างๆได้แล้วปัจจุบันก็จะมีเทคนิคคือ Canula Subcision เหมือนในคลิปนะครับผม Canula Subcision เนี่ยเราอาจจะใช้เป็น Blunt Cannula ซึ่งจะไปตัดพังผืดได้ดียิ่งขึ้นนะครับเทคนิค Blunt Cannula เนี่ยมีจุดเด่นก็คือ หนึ่งสามารถหนึ่งรูเปิดเนี่ยสามารถตัด ได้บริเวณกว้าง สอง สามารถ ใส่สารต่างๆเช่น พี อาร์ พี เกล็ดเลือดเข้มข้นหรือว่าฟิลเลอร์ hyaluronic acid หรือว่า fat ตามไปด้วยได้นะครับนี่จะเห็นว่าเป็นการใช้ cannula เนี่ยตัดบริเวณพังผืดจะทำให้ ที่มันดึงรั้งเนี่ยนะครับตื้นขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนอกจากนี้ก็จะมี cannula ชนิดพิเศษที่เป็น cannula ปลายตัดนะครับผมอันนี้ก็จะตัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับมันในคลิปนี้ก็คือจะเป็นการใส่ สารเช่นน่าจะเป็นพวก hyaluronic acid นะครับจะช่วยให้ตื้นขึ้นได้หรืออาจจะใช้เป็นเกล็ดเลือดเข้มข้น พี อาร์ พี พี อาร์ เอฟ ก็ได้ ซึ่งการใช้ Multi Level Field Canula Subcision เนี่ยนะครับ เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยสำหรับหลุมสิว โดยเฉพาะ อ่า คนที่เป็น Severe Atrophic Acne Scar อ่า กลุ่มที่เป็นแผลเป็นหลุมสิวรุนแรงอะนะครับ โดยเฉพาะ Rolling ที่มีพังผืดเยอะมากเลย บางคนเนี่ยลองจับผิวหน้าดูนะครับ จะมีความแข็งมากเลย คือจับแล้วตึงไปหมดเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะพังผืด การที่เราใช้ อ่า Canula Subcision เนี่ย มันเป็นการตัดจากข้างล่างจากภายในผิวนะครับ ให้ตื้นขึ้นแล้วเราจะหมอจะใช้เทคนิค Combination อ่า Therapy ร่วมกับการใช้เลเซอร์ต่างๆ ร่วมด้วยนะครับผม อาจจะใช้เป็น InfiniRF Microneedle อาร์ เอฟ ร่วมด้วย หรือว่าเป็น Picosecond Laser Multimode นะครับ โดยเฉพาะ เอ็ม แอล เอ อ่า Microlens อะไรต่างๆ ก็จะยิ่งได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ เทคนิค อ่า Subcision เนี่ยเป็นเทคนิคที่หมอ อ่า ใช้บ่อยนะครับผม โดยเฉพาะสำหรับหลุมสิวที่เป็นมาก หรือว่าในคนที่มีพังผืดนะครับผม ดังนั้นเนี่ยในสำหรับ Rolling Scar เนี่ยรักษาให้ได้ผลดีเนี่ยต้องดูลักษณะพังผืดก่อน แล้วก็ต้องตัดพังผืดได้เพียงพอ ร่วมกับการใช้ อ่า เลเซอร์นะครับผม โดยก็เรียกว่าเป็น อ่า multi อ่า treatment mode ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Subcision ร่วมกับการใช้เลเซอร์นะครับ จะได้ผลดีนอกจากจะใช้การฉีด growth factor อ่า พี อาร์ พี อ่า พี ดี อาร์ เอ็น ต่างๆ ร่วมด้วยก็ยิ่งได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง อ่า การตอบสนองของแต่ละคนจะแตกต่างกันด้วยนะครับผม การที่มีการรักเป็นแผลเป็นมานานๆแล้วนะครับ มีความหย่อนคล้อยของผิวด้วยหรือเปล่า หมอก็จะประเมินด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างการดูแลรักษา อ่า แผลเป็นแบบแอ่ง Rolling Scar นะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ อ่า เฟซบุ๊ก หมอรุจชวนคุยได้เลยนะครับ